มีชายคนหนึ่งชื่ออตุละ ผู้ไม่เคยจะพอใจอะไรในชีวิตสักอย่าง เขามีบริวารทั้งหมด ห้าร้อย คน วันหนึ่งก็เกิดอยากจะฟังธรรม อ้าว ก็ต้องไปหาพระ เลยไปที่สำนักของพระเรวตะ แต่อัธยาศัยของท่านเป็นคนค่อนข้าง introvert ค่ะ ก็คือยินดีในการหลีกเร้น แล้วก็อยู่คนเดียวเหมือนกับพญาราชสีห์ ท่านจึงไม่ได้กล่าวอะไรกับอตุละ เขาก็โกรธค่ะ เลยไปหาพระสารีบุตร บอกว่าอยากจะฟังธรรม ไปหาพระเรวตะแล้วท่านก็ไม่เทศอะไร พระสารีบุตรก็เลยแสดงธรรมตามอัธยาศัยของท่าน ก็คือบรรยายธรรมอย่างละเอียดลึกซึ้งแล้วก็ยาวนาน อตุละทนฟังจบแล้วก็โกรธอีกค่ะ ท่านจะแสดงธรรมอะไรยืดยาวมากมาย ไม่ได้ต้องการฟังอะไรขนาดนี้ จึงไปหาพระอานนท์บอกว่าอยากจะฟังธรรม
ไปหาพระเรวตะแล้วท่านไม่พูดอะไรกับพวกผมสักคำ ส่วนพระสารีบุตรน่ะเหรอ แสดงธรรมอะไรไม่รู้ยืดยาวมากมาย
พระอานนท์จึงแสดงธรรมเพียงเล็กน้อยแต่เข้าใจง่ายให้พวกอตุละฟัง เขาก็โกรธอีกค่ะ บอกว่าน้อยเกินไป ฟังแบบนี้จบปัญหาอยู่ที่ใครคะ ไม่ใช่พระเรวตะ พระสารีบุตร หรือว่าพระอานนท์ เพราะทุกคนล้วนมีวิถีชีวิตแล้วก็มีอัธยาศัยของตัวเอง แต่อยู่ที่ตัวอตุละที่มีจิตใจคับแคบ อยากจะให้ทุกคนได้ดังใจตัวเองไปหมด เหมือนเวลาที่ใครพูดอะไรให้เราในทางที่ไม่ดี ว่าร้ายนินทาเราลับหลัง ปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเรา แต่เป็นความคิดของเขาที่มันไม่ดีเอง เราไปฟังคำพูดของเขามา อันไหนที่เป็นจริง เออ ปรับได้มันก็เป็นประโยชน์ของตัวเรา แต่อันไหนที่ไม่จริงก็ไม่เห็นต้องไปแคร์ เวลาที่เตยเจอคนที่พูดหรือทำอะไรไม่ดีให้ เตยจะคิดอย่างแรกเลยว่า อะไรที่เราไม่เคยทำ เราจะไม่เจอ เพราะเราทำกรรมนั้นไว้ถึงต้องเจอแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ให้ยึดมั่นทำความดีของเราต่อไป อาจจะเป็นกรรมเก่าที่เราต้องชดใช้ แต่ว่าเป็นกรรมใหม่ของคนพูดก็ได้ เขาทำอะไรไม่ดีกับเราไว้ก็ต้องเจอแบบนั้น คำพระท่านบอกว่าเขาแค่ยืมเราสร้างกรรมเท่านั้นเอง ขนาดพระพุทธเจ้าดีและเพอร์เฟกต์ขนาดไหนก็ยังมีคนมานินทา นับประสาอะไรกับคนธรรมดาธรรมดาอย่างเรา เรื่องนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงให้ข้อคิดไว้ว่า การนินทาเป็นของเก่าไม่ใช่เพิ่งจะมีวันนี้ ผู้ไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก แต่ไม่มีใครหรอกที่จะถูกนินทาอย่างเดียวหรือว่าสรรเสริญอย่างเดียว เพราะฉะนั้นทำใจสบายๆเอาไว้นะคะ ถ้าฟังจบแล้วรู้สึกยังไงพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ และถ้าอยากฟังคลิปอื่นๆอีก อย่าลืมติดตามได้กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ช่องเผือกสีขาว วันนี้เตยลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ